น้อยอาปูหอาปา นาะจักเนาะจักมีปัญหาเนาะเอาไว้ไปซื้อเลขเนาะมันพุทธจักมีปัญหาซื้อเลข <c oughs> ดูเด๊ออกงานเลยวะเดีย๋ยวจูมันพุทธมาฟังเดียวโอ้โหสี่โมนี่เป็นเวลาประมาณสี่โมงเนาะ

หน <shap ulations. S 2> ึ nice ่งสอามี่ห้เก้น่งสอเจ็สิหนึ่งเ็ด้าสน่เ็ดเก้าอเจ็ดเก้าสน่ ว้ากอบน้อยอ่ะพอดึงเลยดิฮือฮ้อฮือฮือเอ้าได้ไปเออเอ้านี่กะร็อกบ็อกแบ็คกูใจกูใจตับระเบิดเนาะใครมาปากกะดิ่งไ้่ได้ไปกินตับหันคอยนิ่ง้ยหรือว่า アハハハ。<laughs> ยานกยานตีปลาเนาะปลาน้ำกระดิ่งเอาแล้วตอนนี้ตีปลาเนาะโอ้จ้าเอาแล้วพี่น้องเอาแล้วตอนนี้เอ้จ้าเอาแล้วพี่น้อง บแออกาาโน้้เรื่อยๆนะพี่น้องนะหาป่านะนี่แหละอยู่วันนอกวันนาเล็กงานวิดีโอไว้ไปเบิ้งยามเล็กน้อยเอาลูกเอาเมียติดตอดเป็นบป้าพ่อกับผู้นึงเลยสิว่าสิแล้วพันโลกเบิ้ง เอาทอดเอาปิ้งเล็กเอาอันเต่าปิ้งมานี่เลยเนาะเอน้าจะมาตัวเวนกว่อนนี้นี่ครัวบวันตกฤดดูนะเออท่าวกแซมอาบน้ำสามสีส่ชั่วโมงเอาเต่าปิ้งเต่าปิ้งเดีย๋ยวเรื่อยๆนอเนาะพอได้กินอยู่เนาะ